สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพจ้ะ มื้อนี้ก็สิเอาลำไยนี่ ไปฝากหมู่พอดีอันเพิ่นชวนไปกินแกงหน่อไม้จ้ะก็เลยสิเอาไอ้ลำไยนี่ต้นนี้แหละไปฝากเขาก่อนจ้ะ แล้วขึ้นไปก่อนเด้อพี่น้อง เฝ้าก็เฝ้า ตกต้นไม้ซะละบ่เฝ้าหลายนี่ ใจเย็นเด้อ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ๊บ ลำไยดกดก จ้ะ นี่ค่ะ นี่แหละคุณซอย เดี๋ยว ย่ามองไม้ก่อน โอ้ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย อ๊บ ตกต้นไม้ซะละล่ะ นี่ค่ะได้แล้ว โอ้ยังเงาะอยู่ เดี๋ยวไปเอาพวงมงไม้ก่อน นี่ค่ะเอาไปฝากเขาค่ะ พวงใหญ่ไปเลย นี่เลย โอ้ เอาลมพ่อมาเนาะ นี่น้ำเด้อค่ะ เลย ใส่ถุงไปก่อนอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึง อย่าเอาไปพ่วงนั่นดีกว่าพ่วงนั่นใหญ่ พ่วงใดเนาะ อบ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  นี่เลย นี่ค่ะ พวงนั่นใหญ่ๆเลยเนาะ พวงเอาพวงใหญ่ๆเลย โอ้ยมันร่วงไปละ อัพ โอ้ อัพ นี่ค่ะ อันนี้คือไปฝากเขาเด้อค่ะเด้อ ถ้ากินเด้อผู้ใดนั่นนะ <laughs> นี่เลยค่ะ นี่เลย ของฝากนะจ๊ะ นี่เลยจ้า อุ้ย หลายได้เลยเนาะว้า เต็มถุงเลยถุงบักใหญ่พุ่นเด้อ พุ่นนี่นะ นี่จ้ะ นี่เต็มที่ไปเลยเด้อ อืม ทางไปก่อน โอ้ โอ้โห นี่จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะ ฝากเขาเบิดเลยนี่ค่ะ ฝากให้เลยค่ะ นี่ฝากมาเลยนี่ให้เจ๊แก้วค่ะ แล้วก็ให้ไพดะ พี่ติ่งนำ แล้วก็พอดีพี่สาวคุณพี่ตังนี่ กินน้ำกันเด้อพ่อพ่อเดี๋ยวเอาไม่มันนักเลยจ้ะ โอ้ นี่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  เต็มที่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาตอนแรกเฮาสิ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะ เอาลำไยให้พี่สาวด้วยค่ะ ฝากให้พี่สาวนำ นี่ มันยังเหลือหลายอยู่ค่ะ ก็กินบ่ปานใดแล้วเนาะเบาหวานพี่น้อง จะเฮาไปบ้านเพิ่นเลยจ้ะ ไปเปลี่ยนถุงมาจ้ะถุงนี้มันน้อยเดี๋ยวมันสิ มันสิแตกเบิดพี่น้อง อ่าใส่ถุงไปเลยค่ะ นี่จ้านี่แต่พวกใหญ่ๆค่ะ ฝากค่ะ กินให้อิ่มนะคะ นี่เลยค่ะ ก็สิจมละเบ้อไปซ่าไปแกงหน่อไม้ ไปซ่าเนาะใส่นี่เลยเป็นเอา อย่าเพิ่งจมเด้อ ซิมก่อนซิมก่อน อันนี้ค่ะ อืม อืม รสชาติดีเวอร์ เอาไปเพื่อนเพื่อนกันเลยจ้ะ